สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่วง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีเคล็ดลับนะคะ ใช้เซรั่มหรือครีมอะไรนะคะสำหรับทุกเพศทุกวัยหรือสาวๆที่ 20 กว่าจบมหาลัยแล้ว หรืออยู่ในช่วงต้นระหว่าง 30 หรือ 30 อัพไปแล้วนะคะ ใช้ดีมากฟื้นฟูสภาพผิวไม่เกิดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นนะคะ จะเป็นไงไปชมกันได้เลยค่ะ แต่นี่เลยนะคะพรเอ็ด Miracle Hya Collagen Filter นะคะแบบว่าดีมากๆสำหรับสาวอายุ 20 ต้นๆที่จบมหาลัยอยู่ในช่วงมหาลัยหรือ 20 ปลายๆใกล้เลข 3 หรือว่าเลข 3 กว่านะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ อันนี้นะคะทำให้สำหรับผิวที่หย่อนคล้อยหรือมีริ้วรอยนะคะ ยกกระชับผิวให้ผิวกระชับฟูแล้วก็แบบลดริ้วรอยแล้วก็ลดจุดด่างดำนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ หญิงจะชอบเอามาเป็นหัวปั๊มนะคะ หญิงจะชอบเอามาแบบ เน้นบริเวณหางตารอบดวงตานะคะแต่หญิงทาทางหน้าเดี๋ยวหญิงจะกดให้ดูนะคะ เป็นปั๊มนี้นะคะทุกคนแล้วก็นี่นะคะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน สีขาวๆขุ่นๆนะคะ แล้วก็ซึมซาบกับผิวนะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาต ขอเอามาทาใต้ตานะคะทุกคนหญิงชอบทากดๆไปสำหรับใครที่แต่งหน้าก็สำหรับจะเพิ่มความชุ่มชื้นระหว่างวันก็ใช้ได้เลยนะคะ แบบกดๆแล้วก็ทา แต่หญิงแต่งหน้าไว้หญิงจะใช้กดๆนี่นะคะทุกคนจะให้ความชุ่มชื้นระหว่างผิวเห็นไหมคะทุกคน แล้วก็เน้นที่หางตายกกระชับ เวลาเราจะยกกระชับแล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ เวลาใครทาครีมนะคะ กดอย่างนี้แล้วก็ดึงนะคะ มันจะช่วยยกกระชับให้ริ้วรอยตีนกาที่จะมาก่อนวัยหรือจะมาระหว่างวัยลดลง แล้วก็จะมาแบบว่าไม่มากเกินหรือทำให้เกิดริ้วรอยช้านะคะ เนี่ยยกหญิงจะชอบยก เวลาทาครีมนะคะ หญิงจะทาไปใต้ตาแล้วก็โคนอย่างนี้แล้วก็ดึงแล้วก็ยกกระชับอย่างเงี้ยค่ะ จะดีมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมันอ่อนนะคะทุกคนนะคะ เขาจะให้ความชุ่มชื้นนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะบางเบากับผิวนะคะ ใช้ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยแต่เหมาะสำหรับสาวๆที่อายุ 40 ต้นๆหรือ 20 ปลายๆไล่เลข 3 แล้วก็เลข 3 อัพขึ้นไปนะคะ 30 40 50 60 นะคะ แล้วก็คุณแม่หญิงก็ชอบใช้มากนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นเห็นไหมคะทุกคน หลังจากที่แต่งหน้าไว้แล้วก็เนี้ยดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะ ไปซื้อไปตำนะคะ อันนี้นะคะ มีใน วัตสัน Lazada Big C Lotus มีใน drugstore หรือร้าน หรือช็อปหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะยี่ห้อพรนี่ดีมากๆเลยค่ะคนอยากให้ไปซื้อไปตำนะคะ ดีมากๆ แล้วก็ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ ทุกคนใครก็ใช้ได้ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาตลอดเป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหน อยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย